นจังนะโอ้สิได้เรียววะเนาะ บ่ได้เลี้ยวสั้น เส้นเอกสงเส้นเอกสาร FCAB สวัสดีครับ FCAB ฝากด้วยนะครับอย่าสร้างอย่าโกรธอย่าเกลียด บอสโนเด้อข่อยแกล้งกัน แกล้งน้องข่อยซื้อดอกข่อยเห็นได้โพสต์ มี อันนี้พูดจากใจเลยนะฉันสาบานนะตอนแรกอะพี่ไม่รู้ว่าเป็นบอยศิริชัยพี่ ไม่ใช่เลยพี่ขยายภาพเราขยายภาพอีกพี่ไม่รู้จริงๆแต่พี่เห็นแอนอรีนั่งอยู่ข้างๆพี่ว่าแมนคักๆพี่ก็เลยแคปไว้ กล้องวายูไม่ทักหาเลยเนาะ นี่ใช่ครับงาน meeting เจอบอสโนต หล่อข่อยรออยู่เด้อข่อยกับพ่อเบิงพ่ออย่างอยู่ กำลังจะเข้าคาเฟ่ครับคุณพ่อหน้าเลยว่าบอกภาคมึงเอ้ย หน้ามึงเอ้ยไม่ดีก็หน้ากูเลยบอกกล้องวายุล่าง ร่องพื้นแม่แซมออกกูอยากหัวตัวเอ้ยสิวเกิดอยู่จังสี่เพิ่นไปหาอันเซิงชะนีมาแล้วก็สิดูดปากเลียปากกันสิวเพิ่นเกิดเพิ่นหยังเพิ่นบ่ล่างหน้าโอ้ยกูกุยน้ำลายบักภาคมึงเอ้ย ปาดมึงคือมา พ่อหน้าแหล่พะนะ หน้ามึงไงเป็นสิวอยู่หมองลิ้ม ก็มันเป็นเริ่มแหมนี่แหมเป็นสิวเป็นหยังขึ้นมาสั่น ก็สิจูบปากกันก็สิเลียหน้ากันค่ะก่อนเนาะ บัดนี้น้ำลายติดบัดนี้บ่ไปล้างออกล้างหน้าบัดนี้เซ็ตกิดบัดนี้สิวเกิดบัดนี้บ่ต้องหน้าบักภาคมึงเอ้ย หน่อยซะเนี่ย เพียงดาวเขาเนาะเป็นอยู่ เอ้ยมึง คือเฝ้าไปแถบบักกล้องว่าอยู่ บักผียำนาเมือง กูแฉมึงเด้ ป้าพี่น้องมันเข้ามาป่วนในเม่นผม กล้องวายุเข้ามาป่วนในไลฟ์ของบอสโนตนะมันต้องเจอกูนี่แหละ พอจะแฉนมาเลยบอกกล้องว่าอยู่พี่น้อง สิวเพิ่นเกิดบ่เศร้าจ้าเทียบบ่น่ะแพ้เครื่องสำองสำอางเด้เพิ่นไปหาเซิงมาเพิ่นก็สิเลียหน้ากันนั่นตัวพี่น้อง ล่างร่องพื้นแม่แซมออกเบิ่งเปียงเทิงเป็นกะเป็นฝาเทิงเป็นสิวบัดนี้เอ้ย ให้กูเว้าบ่ล่ะ กูเห็นตัวจริงมาแล้ว นาแลกกอดตอดคือจะงูเขียวตอดนี่มึงอ่ะ กูเห็นตัวจริงมาแล้วบอกกล้องว่าอยู่ ใส่ในเด้อครีมท่าหนงท่าหนาครีมกันดงกันแดดน่ะ ซื้อใส่แน่ มึงสั่งอยู่แท้ขอบคุณพี่แอนดรูนะครับพี่แอนดรูจากออสเตรเลียนะครับพี่น้องบ้าน ทั้งบ้านว่าปีเด้อครับเด้อ ไซมอนกูถามมึงแน่เมื่อคืนเจ้านายสูเป็นหยัง เด็กเด็กเดือนเดือนบลับบนอนโทกวนกูอยู่หมดคืน ทั้งบักเขตทั้งแม่ยายนัว สูเป็นอีหยังการเสียงหกเมื่อคืนนี่อารมณ์ไหนก่อ อันอ้ายคอยคิดว่าเจ้าอยู่หันละคอยคิดว่าเจ้าอยู่หันละคิดฮอดกับว่าเชิญกูไปอีกเทื่อเนาะ โย่ เอาสิก้องวายุ มึงมาสู้กับกูเลยมาไฟกับกูเลย กูน่ะเป็นคนบอกความจริงอยู่แล้ว ขนาดลงรูปคนอื่นกูก็ลงรูปจริงๆบ่มีแอปมีอย่างกูลงแบบเลี้ยวๆเลย คู่ชินจังเริ่มบักหนึ่งคู่ชินจังเด้อ ศิลปินค่ายโตเกียวนี่โตจริงกับในรูปนี่ กูแม่นเล่าฝ่ากับเหว โอ้พี่กบเคแล้วขอบคุณครับเห็นไหมพี่กบเป็นคนน่ารักตลอดเวลา บอพี่น้องวิหนาคือใสแท้อุ้ยมีหอดนี่บอมันเข่ามามันก็มาว่าสวัสดีครับพ่อหน้าแหล่พะนะมันว่าข่อยหน้าแหล่เนาะเบื้องหน้าเจ้าของแหม หน้ามันนั่นแหมพี่น้อง เขาอยากให้มุเจ้าเห็นหน้าสดกล้องว่าอยู่กับคู่ชินจังนี่เขาอยากให้เห็น เทิงเป็นฝ้าเทิงเป็นกะเทิงเป็นสิว มันเป็นเซิงมา เลี่ยหนากันน้ำลายกับสิติดน้ำหนาน้ำหยังหรอเนาะ บ่ล่างออกบัดนี้สิวเกิดบัดนี้เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วบักอ้วน บัก กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับ มึงกินหลายๆมึงยันลงไป ภาษากระจายกับว่าตัวใหญ่ทอมึงสมือนี่บักขวานเอ้ย ตีแบตกับกูนี่เอ้ยเจอกูตบใส่เอาใส่เอานางหนาลาเตะเตเซแบบนี้ สนมหนามึงบอก มาขวานเธอน่ะชอบเอาคลิปพี่ตอนตีแบตอ่ะ ไปลงในกลุ่มนะเธอนะอย่าให้ฉัน ต้องแขวนเธอสักวันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนกำลังจะไปฟินแลนด์คาเฟ่นะครับไปกินเมนูบอสซัมมาแจะนะครับบอสซัมมาแจะนี้เป็น signature นะครับ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับรสชาติก็จะออก fresh fresh เพราะว่าน้องเขาอายุยังน้อยๆแบบทะเล้นกากันนะครับเป็น character ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ส่วนบอสป้อยนะครับก็จะเป็นแนวออกเข้มๆนะครับแต่ก็จะมีความละมุนอยู่เบย สำหรับคนที่ เพิ่งกิน เริ่มต้นกินกาแฟนะครับแนะนำให้กินบอสซัมมาแจะนะครับ แนะนำให้กินบอสมาแจกสำหรับคนที่ต้องการความแบบ กินกาแฟแต่อยากได้ความเป็นเอกลักษณ์แบบรสชาติแปลกใหม่ให้แนะนำให้กินบอสป้อยนะครับผม ว้ายดูดสามข้ามมืดแก้วผู้ใดว่า คือเมื่อเบาอ่อนความจริงอยู่นี่เด้ออย่ามาหาเบาเด้อเจอไหมสันเด้อ ดูดสามข้ามมืดแก้วอีหลีพี่น้องอย่าปากได้น้อยหน่อยข่อยบอกว่าให้เติมน้ำไปหลายๆข่อยว่าซุมือนี่ น้ำแข็งอัดลงไปกระดูดอยู่สามข้ามน้ำแข็งมาละลายอยู่หมดแล้วกูได้เติมน้ำใส่ว่าสัน ซุมบาลิตาบาลิแตด เอื้ออย่าเบาหลายถอนดูสามข้ามเมื่อแก้วอยากอายเขา รีวิวน้องชายเจ้าเนี่ยทักมาแล้วเดี๋ยวไอ้แคปข้อความโพสให้เบิ้ง วันนี้ พระราชอาคันตุกะจากเมืองไทยจะเข้าพบ เอกอัครราชทูตจากบาเลนนะครับเพราะว่าเอกอัครราชทูตมาจากบาเลนลงเครื่องมาเหยียบแผ่นดินปึ๊บทางหาแล้ว เอาไว้แคปให้เบิ้ง มาวันนี้มาเจอกันหน่อยพนามาเจอกันหน่อย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ได้หลายมือคิดฮอดอายเนาะ ทักมาแล้วทักมาแล้วลงเครื่องพุ่น พอหอยขอนแก่นเจอกันบอส ไลฟ์คู่กับคุณหมอด้วยค่ะชอบมากเวลาไม่ตรงกันครับดาราก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาไม่ค่อยตรงกัน เบิ้งเจ้ากับหมอจะไปฝันว่าสองคนเลิกกันมันอีหลีติพี่น้องเจ้าคือฝันคิวแท้แม่ ผู้ใดนี่คือฝันคิวแท้เพราะงี้อันนี้ ทักหลังไม่เนี่ยคือฝันคิวแท้ขอจะถามอายุเจ้า อิ่มแท่นเข่าติจากาแฟดิ แมนครับ กาแฟเขาไม่กินเยอะนะครับก็ให้ดูดแค่3 คำก็พอนะครับเพราะว่าถ้ามันเกินมากไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวสมองเขาจะเออเลยพี่น้อง ของแสบจะมาหานี่ไรถอนของแสบมันก็หน่อยธรรมดานั่นแหละ บอสสัมมาแจกกับบอสป้อยนะไปลองกันนะทุกคนนะถ้าไม่อร่อยนะเอาไม้หน้าสามฟาดหน้าบอสโนตได้เลยนะครับผม สวัสดีครับพี่สร้อยทองสวัสดีพี่ยุพินนะครับ พี่ไมเน็ตสวัสดีนะครับผม อัตชัยขับรถซื้อๆกะล้อครับอีหลีพี่กะวาอยู่ยากครับ โอ้ ปวดหัวปวดหัวปวดกระหมองอาดเอ้ย ผมเป็นคนที่ชอบลงรูปเรียวๆนะครับผมถ้าผมลงรูปใครเรียวๆก็คือ คนนั้นน่ะ นั่นแหละพี่น้องเพราะผ่านกันไม่ผ่านแอปพลิเคชันใดๆนะครับอันนั้นคือตัวจริงนะครับ อยากหัวมือขึ้นข่อยนางหัวหล่อบอยศิริชัยผู้ใดล่ะคือซุปไปไทยเล่าฉันก็ไปแคป ฉันก็ไปเบิ้งงานใหม่ๆเนาะงานแม่ใหม่ไม่ได้ไปแต่ส่งพวงหลีดไปอยู่นะ ข่อยก็เลยไปเลื่อนเบิ้งข่อยไปเห็นอยู่รูปหนึ่งข่อยก็ตกใจ พ่อใหญ่นี่ผู้ใดวะ พ่อใหญ่นี่ผู้ใดย่ายนี่คือเอาลงวะ คนอยู่ข้างๆแบบเป็นแอนอรดีแบบนี้ ข่อยก็บ่กล้าลงในตอนแรกข่อยก็ซูมเบิ่งอะครับ มันพอข่อยซูมแล้วอ๋อน้องกูตัวเจอกูบัดนี้ เจอกูแคปโพสลงเลยบัดนี้แป๊บเดียวคนกดไลค์เป็นหมื่นบัดนี้ข่อยก็ตกใจบัดนี้ ขนาดแอนอรดีก็ยังมาเม่นแหมแอน ประเด็นคือแอนอรดีไม่เท่าไหร่นะพ่อเอะพี่น้องพ่อเอะร้อยวันพันปีว่าเม่นข่อยจ้าเทียพ่อเอะ มาเม่นข่อยเพิ่นเลยเห็นรูปลูกไส้เพิ่นเพิ่นก็สิสะออนลูกไส้เพิ่นล่ะเนาะ พ่อเอะเพิ่นก็สิสะออนลูกไส้เพิ่นบอยศิริชัยล่ะเนาะเพิ่นก็ฟ้าวมาเม่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมันสะออนกัน เพิ่นบอกว่าหล่อน่ารักนะ บอยศิริชัยบอกว่าข่อยสิเอาเจ้าขึ้นเนี่ยเหตุการณ์บ้านก้อนพะนะ ข่อยก็เลยบอกว่าช่วงนี้ข่อยงดทักทายกับเธอเด้อบอยเอ้ย บอยศิริชัยนางต้องเอาผมคืนแน่นอน1,000,000%นางเป็นคนจองล่างจองผ่านเด้อพี่น้อง ขนางส่วนข่อยไปใส่ข่อยก็สิว่าไป ข่อยสิปิดเครื่องรัดเล่าเลยบอยศิริชัยพี่ไม่ว่างใช่ไหมสิล่ะพี่ไม่ว่างครับช่วงนี้ครับหน้าพี่แหล่อยู่พี่อ้วนอยู่พี่ไม่ว่างครับมึงเจอกูแน่ ปุ่มบอกอยู่หมองไหน ช่วงนี้บอกก่อนเด้อพี่น้อง บอกบอยศิริชัยก่อนเด้อ อ้าวแล้วหน้าบอสบิ๊กล่ะเป็นยังไงเราบิ๊กเขาเป็นคนผิวดีเขาเป็นคนใส บิ๊กเขาเป็นคนใสต่อให้บิ๊กไม่ได้แต่งหน้า เขาก็ดูดีอ่ะ แต่ว่าบิ๊กชอบแต่งหน้าหนาไปนิดนึงอ่ะ น้องบิ๊กชอบแต่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบแต่งหน้าเหมือนลีโอโตเกียวมิวสิก แต่งหน้าโทนงิ้วอ่อนๆ เยี่ยวกูได้แกงคนกัดคนกูคือมวนเดี๋ยวไปสิดามาด่ากูก็ด่าหลดเด้อ มันนี่อยากให้คนด่าอยากคนปล่อยข่อย สวัสดีทุกคนนะครับ พ่อเอะว่าตอนไปคือว่าเป็นแบบนี้เอา มันกับบายมันกับฮอนมันกับหยือเนี่ยมาได้ มันก็อยากเนาะเนาะกาแฟเหมือนลิตรเนาะ เออนางบ่ได้นั่งในห้องแอร์เนาะ มันก็สีหยือสีหยังมันก็สี กล้องไม่เมฆกับบอดีเป็นไหน โอ้ยพี่น้องก็อยากหัว ข่อยอยากหัวน้องข่อยบอยศิริชัย วันนี้ต้องไปพบปะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีอะไรคุยกับบอสโนตเนาะนี่เนาะถามข่าวบอกว่าจังได คุณหมอบอกบอสโนตยังคะขับรถไปจุ๊บท้ายเขาอยู่ไฟแดง อ๋อคนขับรถรายงานแล้วครับ เรื่องปกติพี่น้องขับรถไปตำหันตำนี่เป็นเรื่องปกติมาก รถ30 ล้าน40 ล้านก็ขับส้นมาเหมือนแล้ว ซื้อมาใส่เนาะประกันมันกับปีละ4-5 แสนต่อคัน ใส่เนี่ยธรรมดานั่นล่ะ อย่าว่าบักลาบิ๊กข่อยเด้อเป็นหยังคือสิว่าบ่ได้ให้ว่าเนี่ย คือสิปกป้องอุ้มชูทนุถนอมกันคักแท้ ให้ยอกให้กัดให้ว่าเนี่ยบ่ได้ตีคืนตีอารมณ์ยังไงก่อ เอ้ยพญานวพญานาเลกแล้วโอ้โอ้ แหล่มันก็ไม่ได้แหล่แต่หนาเด้ใครหำมันก็แหล่ บอสโนตตัวจริงคือหล่อจ้าจบ มีคนยืนยันแล้วจ้าพวกเธออยากพูดอะไรก็พูดไปเลยจ้า พวกเธออยากว่าฉันหน้าแหล่ก็ว่าไปเลยจ้ะมีคนว่าตัวจริงหล่อตัวเล็กๆคุณหน่อยผู้ครองจ้ะ ฉันว่าซ่ามูเธอดอกฉันซ่าคนที่เห็นตัวจริงฉันกับพ่อ คำพูดของโบโดสมาจากยายท้องก่อนที่ว่าพ่อของบอสโนตใช่ไหมครับโอ้ย มีท้อง